โอเค ผมต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้อง Top C โฟร์ ครับผม วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ในเกม The Last Maverick นะครับผม เกมนี้นะครับเป็นเกมเอาชีวิตรอดธีมโจรสลัดนะครับผมก็เป็นโจรสลัดที่แบบ อ่าเรือแตกแล้วก็ลอยมาติดนะครับผม <laughs> ติดเกาะเออสภาพเกาะก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผมกลมๆอย่างนี้นะผมก็จะแตกต่างจากเกมแนวเดียวกันนะครับผมก็เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผม แบบนี้ผมเข้ามาทดสอบแล้วนะฮะแล้วก็มาเออเข้ามาฟาร์มเกาะเกิดเรียบร้อยแล้วเออสภาพเกาะเกิดก็เป็นประมาณนี้นะครับผม อ่าครับผมแล้วก็ จุดที่ผมชอบเกมนี้คือการสร้างบ้านผมระบบการสร้างบ้านมันเท่ดีอะแบบอย่างเงี้ย เนี่ยเวลาสร้างบ้านไว้เราก็จิ้มไปแล้วก็จะสร้างไหนก็จิ้มไปเลย แล้วก็กดสร้าง แล้วมันก็จะมีอ่าไม้พอเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไม้ก่อน แหมว่าจะโชว์ให้ดูสักหน่อยโอเค กดสร้างก่อน อ่ากำแพง อย่างนี้ตรงไหน ไม่อยู่ในจุดที่ต้องการโอเคเนี่ยแล้วพอกดสร้างเชือกมันก็จะมีไม้ลอยๆไปอย่างเงี้ย เออว่าเท่ดีผมชอบระบบการสร้างบ้านนะโอเค เนี่ยผมการสร้างบ้านก็ประมาณนี้ครับระบบการสร้างบ้านเท่ดี โอเคครับผมเราก็มาดูด้านล่างกันนะครับผมก็จะมีเอ่อระบบการ crafting นะผมก็กดเข้าไป การ craft ของก็มีของไม่เยอะนะครับผมก็รู้สึกว่าเกมนี้เหมือนจะไม่ได้รับการพัฒนาต่อนะครับผมก็รู้สึกว่าผมเคยโหลดมาเล่นแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็โหลดไปแต่ตอนนั้นไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ทำ YouTube นะครับผมก็ พอโหลดมาเล่นแล้วก็มันก็ยังเหมือนเดิมอ่ะเนี่ยของก็ไม่ได้พัฒนาอะไรมากมายรู้สึกว่า ผู้พัฒนาเขาไม่ได้พัฒนาแบบต่อเนื่องนะครับผม ประมาณนั้น เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูก่อนดีกว่าว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับเผื่อใครสนใจก็จะได้โหลดไปเล่นกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมา เดี๋ยวเมล็ดพันธุ์อยู่ไหนวะไอ้เมล็ดพันธุ์อยู่นี่ โอเคมาปลูกผักกันก่อนดีกว่า เต็มเหรอ กด ต้องลากออกมาหืม ลากออกมา อ๋อ <laughs> ไม่โดนกระเป๋าเออวันนี้ลากมาใส่โอเค ประมาณนี้ เดิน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  เมื่อกี้เห็นเหมือนมีหมูด้วยใช่ไหมเนี่ย โอเคเออผมลืมพาดูระบบการซื้อของแล้วก็ไอ้ถุงเงินเห็นไหมถุงเงินที่เป็นเลขสิบสองโผล่อยู่บนหัวจิ้มเข้าไปครับผมนี่ก็จะเป็นร้านค้านะครับผมต้องเติมเงินจริงนะครับเงินจริงๆ เติมเข้าไปแล้วก็ซื้อของได้เลยใครสนใจที่แบบใครเป็นสายเปย์ก็มาเติมได้เลยนะครับผมนี่ช่องนี้นะครับ และส่วนตรงนี้ก็เป็นของที่ผมเอ่อเขาแจกมาแต่ผมยังไม่ได้รับไอ้ไอ้กล่องนี้กล่องอะไรวะรับก่อน กล่องสุ่มเหรอ พึบพึบพึบสุ่มของ แล้วของก็จะหายไปเรื่อยด้วยที่ได้อะไร ได้ดาบม่วงป่ะ ขอดาบม่วงไว้ ไม่ได้ โอเคสวย ใช่ไหมเราได้ไอ้ของชิ้นสองชิ้นนั้นใช่ไหม ต้องใช่จังหวะเนี้ย โอเค มาเข้ารับก่อน อยู่ไหนวะ โอ้ล่างสุดเลยเอารองเท้ามาใส่ก่อนแล้วก็ดาบมาด้วยโอเค กดใส่เลย อืม ดาบเดี๋ยวค่อยใช้ก็ได้โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศรอบนอกกันดีกว่าครับผมเกมเนี้ย โอเคผมออกมาแล้วครับผมบรรยากาศก็จะเป็นเหมือนเหมือนเกมแนวเดียวกันทั่วไปครับผมเหมือนพวก Last Day on Earth นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ผมก็แต่ว่ามันจะเป็นธีมแบบโจรสลัดใช่ไหมแล้วก็นั่งแพออกไปเดี๋ยวจะไปพาไปฟาร์มไหนก่อนดีอันนี้แล้วกัน map หินแล้วกันวิ่งไปเลยใช้สายฟ้าสิบเจ็ดเอ้ย energy สิบเจ็ดเออ วิ่งไป เกาะก็ค่อนข้างที่จะไม่ไม่มากมายไม่มากมายนะครับผมดูถ้าจะต้องให้แบบเลเวลสูงๆก่อนน่าจะไปได้แต่น่าจะเป็นแบบจับเวลาไปเนี่ย เหมือนแบบเราเข้าเกมมาเล่นแล้วเราเล่นเกมได้กี่วันเนี่ยกี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะปลดตามชั่วโมงใช่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ เข้าไปก่อน โอเคเข้ามาแล้ว และสิ่งที่มันดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราเราเดินใช่ไหมเราสามารถกดเก็บของได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องหยุดเก็บเห็นไหม เนี่ยวิ่งเก็บไปได้เลยเนี่ย เนี่ย เนี่ยเออเท่ดีแบบเวลาขับขันเวลาวิ่งหนีแบบใกล้ตายเนี่ยวิ่งหนีแล้วเก็บของเนี่ยก็โอเคอยู่ นะโอเคมีหมามาฟันก็ให้ฟันก็ให้ นี่ ปึ๊บเก็บทั้งหมด ย่อของ <laughs> ถ้าย่อโคตรเหมือนลิเก ไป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  หวดเขาให้ นี่เก็บ อะไรเชือกมา ย่อไปแล้วก็มันมันไม่หายไปนะไอ้กากบาทใช่ไหมถ้าถ้าเป็นเกมอื่นคือกากบาทสีแดงก็คือว่าเรายังไม่ได้เก็บของนะฮะแต่ถ้าเกิดเราเก็บของไปแล้วเนี่ยมันจะหายไปนะครับเกมอื่นนะแต่ว่าเกมนี้มันไม่หายว่ะ บางทีก็ทำให้งงเหมือนกันสับสน ย่อครับผม ย่อไปครับผมลำลำไปลำไป <laughs> ลำดาบไป อืม มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนโจรนะมันเหมือนอะไรไม่รู้เนี่ย อ่าฆ่าอีกตัวก่อน ฟันเขาให้เคลียร์เคลียร์ศัตรูให้หมดก่อนแล้วค่อยฟาร์มของทีเดียวดีกว่านะฮะ ไง ย่อ <laughs> ย่อไม่ทันเดินเร็วไปนิดนึง เก็บของดูดิ ได้เนื้อมาแล้ว โอเคช่วงแรกๆเราก็ต้องฟาร์ม map สีเขียวไปก่อนนะเกาะสีเขียวไปก่อน ส่วนเกาะสีเหลืองค่อยไปว่าค่อยว่ากันดูถ้ามันน่าจะยากกว่าเดิมอ่ะ เออเดี๋ยวเราให้ของเราเปรี้ยวกว่านี้ก่อนรอให้ของเราเยอะกว่านี้ค่อยไป โอเคอันนี้เป็นบั๊กมั้งไงวะ บั๊กเก็บของไม่ได้เหรอโอเคได้ได้ละ โอเค ศัตรูยังไม่หมดใช่ป่ะอันนี้มีแร่แร่เหล็กเลยแร่ทองเลยเฮ้ยมัวแต่ดูของในแผนที่มัวแต่มองแผนที่ โอ้โหปั๊มยาก่อนเลย ใช้เข้าไปโอเค กินด้วย กินมะเขือเทศด้วย โอเค โอเคโอ้โหของเกลือมากไอ้ฟุ้งฟิ้งอย่างเงี้ยมันดูเหมือนของแรนะแต่มันไม่แรเลยแรว่าแย่ใช่ไหม ชึบยอผมลำดาบเข้าไป ฟันก็ให้ อ้าวหมามา นี่ไฮยีน่าเหรอ นี่เรียบร้อยมันไม่ได้หนังด้วยว่ะไม่เหมือนเกมอื่นเลยคือมันเกมอื่นมันมีหนังแต่มาเกมนี้ไม่มีหนัง ปะปะปะก็คงเป็นคอนเซ็ปต์ของเขาแหละเล่นไปเล่นไปอย่าบ่น ตึบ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  เมื่อกี้เห็นอีกตัวนึงอยู่ด้านล่างใช่ไหมยังไม่ได้ฆ่าใช่ป่ะ อ่าใช่จริงด้วย ทำดาบเข้าไป ตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหม โอเคหมดแล้วนะครับผมก็แล้วก็เดี๋ยวไปเกาะเปิดกล่องก่อนดีกว่า ปึ๊บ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  ปึ๊บได้อะไรบ้าง โอเคได้อยู่มันมีกล่องอยู่สองกล่องใช่ไหมด่านเขียวเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะมีกล่องอยู่สองกล่องสิ อ่าในข้างบนอีกหนึ่งกล่องโอเคเดี๋ยวดูว่าได้อะไรบ้าง เปิดกล่อง ปึ๊บโอ้โหได้รองเท้าอ่ะ เศษเหล็กด้วยแล้วก็ โอ้กระเป๋าเราอ่ะ กระเป๋าโคตรเล็กเลย อ่ะเดี๋ยวเอาเนื้อไปใส่ ใส่ในในมืออีกข้างก่อนปึ๊บโอเค โอเคนี่เราก็ได้แล้ว โอเคไป กดออโต้เลยเลยเก็บของ ให้มันเก็บของอัตโนมัติเลยฮะ ดูดูท่าวิ่ง <laughs> ท่าวิ่งโคตรตลกเลย มันวิ่งเหมือนมันลื่นน้ำสบู่อะ เนี่ยโดนวิ่งดิ โคตรอรชรออนแอนเลยว่ะ <laughs> ไม่ได้มีความแข็งแรงเลย มึงเป็นโจรสลัดจริงป่ะวะเนี่ย ไม่แปลกเลยที่มึงจะมาติดเกาะเนี่ยดูสภาพไปเลยเลย โอเคเก็บไปเลย <laughs> ระบบฟิสิกส์อะไรมันดูแบบไม่ค่อยสมดุลเลยว่ะ เออ ไล่ไปไล่ดู แค่เห็นก็ฮาแล้ว ดูนะวิ่ง วิ่งเหมือนเจ็บขาไงไม่รู้อะ เป็นฤทธิ์สีดวงปะเนี่ย วิ่งบิดตูดอะ <laughs> เก็บไปเก็บไป อืม อ่ะดื่มน้ำหน่อยดื่มน้ำหน่อยดูซิว่ามัน โอเคอ๋อก็ยังเหลือขวดอยู่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขวดไปไปกรอกน้ำได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาอะไรทิ้งดีอะ ให้เก็บไปก่อนให้เก็บไปก่อน วิ่งต่อไป เดี๋ยวเราเราล่าเนื้อหน่อยไหม อ่ะล่าล่าเนื้อหน่อย นี่ โอ้โหเป๋าเต็มอ่ะ เอ่อขี้เกียจละขี้เกียจ อ้าวออกเฉยเลย โอเคก็ โอเคก็ผมบรรยากาศของเกมนี้ก็ประมาณนี้ครับผมถ้าใครสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปเลยครับผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมก็เกมนี้ก็เป็นเกมที่เก่าแล้วนะฮะนานแล้วแล้วก็ดูเหมือนว่าไม่ได้รับการพัฒนาต่อเนื่องนะครับผมถ้าใครสนใจก็โหลดไปเล่นได้นะครับผม อืมเกมแล้วเกมนี้น่าจะเป็นเกมออนไลน์ด้วยมั้งแล้วก็ตอนที่ผมโหลดมาเนี่ยมันมันมันเป็นเกมเหมือนไม่รู้ไม่แน่ใจว่ามันเสียตังค์หรือเปล่านะแต่ว่าตอนที่ผมโหลดมามันเป็นช่วงลดราคาศูนย์บาทพอดีเลยนะครับผมก็ลองค้นลองกดที่ลิงก์ดูนะครับผมถ้าเกิดเสียตังค์ก็ใครอยากจะซื้อเล่นชอบก็ซื้อไปนะครับผมแต่แต่ว่าถ้าเป็นผมผมไม่ซื้อ <laughs> <laughs> ดูจากสภาพ มันก็ไม่โอเคอะถ้าสำหรับผมก็ถ้าถามผมชอบไหมก็ไม่ชอบนะครับผม คะแนนเต็มสิบให้ให้ให้สี่อ่ะเออให้สี่ <laughs> ใครใครชอบก็แล้วแต่นะครับผมก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะมีเกมอะไรมาแนะนำอีกก็ติดตามไว้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายไปแล้วครับขอบคุณที่รับชมครับผม